ชมเอ่ยชมงามอารามแท้ แลตะลึงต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 ึง ตื้อดือตื้อดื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 อดึงเน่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 งพอได้แล้ว อ่า เอาเวลาเดินอ่ะ อ่ะตื้อดืออ่ะ
ได้ครับตัว
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
หันทางนี้เป็นกรรมการนั่งอยู่นี่อ่ะ
นี่กรรมการ
นี่แม่เป็นกรรมการอ่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฉัตรชนก รัตนชัย ชื่อเล่นชื่อน้องไบซัน มาจากโรงเรียนอนุบาลเปี่ยมรัก กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2ผู้ส่งเข้าประกวด
เจ๊อะไร เจ๊สาหมูเลย
เจ๊สาม
หมู
หมูหิม เจ๊สาม
พูดดีๆอ่ะเอาไปเอาไม่
เจ๊